สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ seven two Channel นี่เองนะผมและนี่นะฮะ seven two Channel นะฮะก็อยู่กับมังงะเรื่องจูจุสึไคเซ็นนะฮะหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองนะผมในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคือภาคชิบุย่านะฮะใน part ที่ สี่สิบเจ็ด แล้ว และคลิปนี้นะฮะอาจจะไม่มีการฉายหน้านะฮะหรือว่าเห็นรูปหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะเนื่องจากว่าตัวผมนะฮะได้มีการทำคลิปนี้นะครับผมตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะๆเลย แต่ถ้าเกิดผมลงคลิปช้านะฮะเนื่องจากว่าทางฝั่งของเวลานะฮะเป็นตัวแปรสำคัญนั่นเองนะผมในการเรียกคนดู ดังนั้นแล้วนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมทำเที่ยงคืนนะฮะถึงลงเอาสปานนี้ เปิดเนื้อเรื่องมานะฮะหลังจากที่ทางฝั่งของไมโตะนะฮะตัวเขานะฮะได้กางอาณาเขตมาเนี่ยตัวของไมโตะนะฮะก็ได้คิดว่านี่นะฮะคือทุกอย่างหรือไม่ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ขยายอาณาเขต Self Omniment of Perfection ศูนย์จุดสอง วินาที และหลังจากนั้นนะภาพนะก็ได้ตัดมานะที่ทางฝั่งของโทโด ซึ่งตอนนี้นะฮะได้มีคำพูดนะฮะเขียนไว้ว่าตัวของโทโดเนี่ยผมกำลังป้องกันนะฮะในการรับการโจมตีนะฮะจากทางฝั่งของอาณาเขต ซึ่งโทโดของเรานะฮะก็ได้รับมือนะฮะด้วยอาณาเขตที่เขานะฮะสามารถใช้ได้ ตัวเขานะผมเหมือนว่าเขานะฮะจะได้รับการถ่ายทอดนะฮะจากพลังอาณาเขตนี้นะฮะมาจากทางฝั่งของยูกิทัตสึคุโมะซึ่งผมนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าหลายคนนะฮะอาจจะงงว่ายูกิเป็นใครคือจริงๆแล้วนะฮะยูกินะฮะตัวเธอนะฮะคือดาบพิเศษคนหนึ่งเลยนะฮะดังนั้นแล้วนะฮะความสามารถของเธอนะฮะไม่ธรรมดา แต่ว่าทางฝั่งของโทโดนะฮะใช้อาณาเขตนะฮะเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้น คือจริงๆแล้วนะครับผมคาดว่าทางฝั่งของโทโดนะฮะอาจจะไม่ถนัดนะครับผมในเรื่องพลังของอาณาเขตก็เป็นได้ ตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของยูจิ ตอนนี้นะฮะตัวของยูจินะฮะไม่ได้มีการตั้งรับอะไรเลยนะฮะยูจิของเรานะฮะได้พุ่งไปนะฮะในการโจมตีอย่างเดียว ดังนั้นแล้วนะตอนนี้นะฮะเป้าหมายของยูจินั่นก็คือการปัดเป่าไมโตะนะฮะก่อนที่ไมโตะของเรานะฮะจะทำการแปลงร่างนะฮะหรือว่าเปลี่ยนร่างสภาพร่างกายของคน แล้วก็ได้มีคำพูดนะฮะเขียนไว้ว่าตอนนี้ยูจิของเรานะฮะกำลังพุ่งมานะฮะด้วยความเร็วนะฮะที่เร็วกว่า ซึ่งคำว่าเร็วกว่านะตอนนี้นะฮะผมคาดว่ามันน่าจะหมายถึงว่าเร็วกว่าอาณาเขตที่ทางฝั่งของโทโดนะฮะจากกลางได้ และภาพนะก็ได้ฉายมานะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะซึ่งตอนนี้นะฮะได้มีคำพูดนะเขียนไว้ว่า แต่ถึงอย่างนั้นแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้ ผู้ที่เร็วที่สุดนั้นก็คือมาฮิโตะตัวเขานั้นมีความพร้อมแล้วกับการเปิดใช้เทคนิคคำสาปของเขา นั่นก็เป็นเพราะว่าความจริงแล้วนะตอนนี้ในอาณาเขตของมาฮิโตะนั้น ได้บวกเพิ่มความสามารถของอาณาเขต พร้อมกับการใช้งานเทคนิคคำสาปของเขา ขั้นตอนการกางอาณาเขตของเขานั้น ถูกรวมไปกับการใช้งานเทคนิคของเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ด้วยการต่อสู้อย่างหนักหน่วงของไมโตะตัวเขานั้นจึงสามารถเรียนรู้และใช้งานมาได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถนี้ของมาฮิโตะตื่นหลังจากที่เขาสามารถใช้ประกายแสงสีดำได้ และหลังจากนั้นผมภาพนะก็ได้ตัดมานะที่ทางฝั่งของไมโตะนะฮะและทางฝั่งของซุคุนะ ซึ่งตอนนี้นะผมคาดว่านะฮะทางฝั่งของไมโตะนะฮะน่าจะเข้าไปนะฮะเหมือนกับว่าข้างในอาณาเขตนะฮะของไมโตะนั่นแหละ และตอนนี้นะฮะตัวของซุคุนะนะฮะได้มีการยืนนิ่งๆเลยไมโตะนะฮะจึงได้พูดไปว่าฉันทำมันแล้ว แต่ว่าท่าทางแล้วนะตอนนี้ฉันน่าจะปลอดภัยนะนะตรงนี้ นี่ซุคุนะ อย่าบอกนะว่าณตอนนี้นายนะได้มีการคุยกับเจ้าหมอนั่นนิดหน่อยงั้นสินะงั้นก็แปลได้ชัดเจนเลยว่านายนะมีข้อตกลงเล็กน้อยกับทางฝั่งของอิตาโทริใช่ไหมล่ะ งั้นเรื่องแบบนั้นนะมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ เนื่องจากว่าเจ้าหมอนั่นนะมันจะตายก่อนที่นายจะได้สลับตัวยังไงล่ะ ดังนั้นแล้วซุคุนะ หุบปากและดูอยู่เฉยๆเถอะเรียกได้ว่าตอนนี้มาฮิโตะของเรานะฮะไม่ใช่เพียงแค่ต่อรองเท่านั้นนะฮะแต่ว่าโชว์โหดนะฮะด้วยการปากดีไปอีกคือจริงๆแล้วนะฮะทางฝั่งของพระเอกเรานะฮะได้มีการทำสัญญานะฮะกับสุคุนะก็จริงแต่สัญญานะฮะมันเป็นตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นนานมากแล้วนะฮะและหลังจากนั้นนะฮะทางฝั่งไมโตะนะฮะได้เข้ามาต่อสู้ทางฝั่งของไมโตะนะฮะได้ถูกทางฝั่งสุคุนะนะฮะโจมตีไปดังนั้นแล้วนะฮะหลังจากที่ทางฝั่งของไมโตะนะฮะได้ถูกโจมตีมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นเลยนะฮะว่าทางฝั่งของพระเอกเรานะฮะจะมีการทำสัญญานะฮะหรือว่าทางฝั่งของข้อตกลงเพิ่มนะฮะกับสุคุนะดังนั้นแล้วนะฮะอาจจะแปลได้สองอย่างนะฮะนั่นก็คือทางฝั่งของมังงะนะฮะไม่ได้ฉายให้เราเห็นหรือว่าจริงๆแล้วนะฮะทางฝั่งของสุคุนะนะฮะตั้งใจนะฮะที่จะไม่โจมตีทางฝั่งของไมโตะเองนั่นเองเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะเป็นการกางเขตแดนนะฮะเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีและตัวของไมโตะนะฮะยังกล้าปากดีนะครับผมกับสุคุนะอีกว่าหุบปากแล้วดูซะเรียกได้ว่าบทนี้มึงจะหล่อมึงก็หล่อเลยนะฮะถึงแม้เป็นตัวร้ายนะฮะแต่คำพูดมึงนี่แบบเจ๋งเป้งครับหลังจากที่เวลาผ่านไปนะฮะ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะผมอาณาเขตของทางฝั่งไมโตะนะฮะจึงได้หายไปณตอนนั้นนะฮะภาพนะฮะก็ได้ตัดมานะที่ทางฝั่งของโทโดซึ่งตอนนี้นะฮะรอบข้างของโทโดนะฮะยังมีอาณาเขตนะฮะของไมโตะอยู่เลยแต่ตอนนี้นะฮะพลังอาณาเขตของไมโตะนะฮะได้หมดเวลาแล้วและแล้วนะฮะตัวของโทโดนะฮะจึงได้มองไปนะฮะที่แขนซ้ายเขาปรากฏว่าแขนซ้ายเขานะผมเหมือนกับว่าเขานะฮะได้ถูกทางฝั่งของไมโตะนะฮะสัมผัสเลยแต่จริงๆแล้วนะฮะทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะไม่ได้สัมผัสแม้แต่นิดเดียวเนื่องจากว่านะฮะมันเกิดจากอย่างนี้นะคือถ้าเกิดใครจำได้นะฮะทางฝั่งของโกโจนะฮะเคยบอกเราว่าตั้งแต่อนิเมะและมังงะนะฮะเขาได้บอกว่าถ้าเกิดผู้ใดนะฮะที่ได้มีการกางอาณาเขตนะฮะคนที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยผมจะถูกโจมตีนะฮะแน่ๆเลยดังนั้นแล้วนะฮะการที่ทางฝั่งของโทโดนะฮะได้ถูกโจมตีแบบแน่ๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทางฝั่งของโทโดนะฮะจะมีร่างกายนะฮะที่ถูกดัดแปลงร่างกายแต่ว่าทางฝั่งของมังงะนะฮะได้เขียนเพิ่มเติมนะฮะในตอนนี้ว่าตอนนี้นะฮะทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะสามารถผนวกเนี่ยผมเทคนิควิชาคำสาปนะผมไปพร้อมกับการกางอาณาเขตได้แล้วดังนั้นแล้วนะฮะทางฝั่งของโทโดนะฮะที่ได้เข้ามาเนี่ยใน ศูนย์จุดสอง วินาทีตัวเขานะฮะจึงได้ถูกสัมผัสไปนะฮะด้วยพลังคำสาปนะฮะโดยสัมผัสผ่านทางการกางอาณาเขตนั่นเองหลังจากนั้นนะผมภาพนะฮะก็ได้ตัดมานะที่ทางฝั่งของยูจิซึ่งตอนนี้นะยูจิของเรานะฮะกำลังพุ่งมานะผมในการโจมตีมาฮิโตะเลยแต่ว่าตัวเขานะฮะก็สัมผัสได้ว่านะฮะการกางอาณาเขตครั้งนี้นี่ผมมันเริ่มหายไปแล้วเขานะฮะจึงได้หันไปบอกว่าเฮ้โทโดแต่ว่าคำพูดของเขานะฮะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะไมโตะของเรานะฮะได้ไปซัดหน้านะฮะในขณะที่ทางฝั่งของยูจิเรานะฮะกำลังหันหลังนะฮะมาพูดกับโทโดตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของโทโดโทโดนะฮะได้เห็นว่ามือซ้ายของทางฝั่งของเขานะฮะกำลังจะถูกแปลงสภาพนะผมด้วยพลังคำสาปของมาฮิโตะตัวเขานะฮะจึงได้มีการใช้มืออีกข้างหนึ่งนะผมในการตัดมือซ้ายของเขาทิ้งนะฮะซึ่งในจังหวะที่เขาเนี่ยผมได้นำมืออีกข้างเนี่ยผมไปตัดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะฮะสร้อยคอของทางฝั่งโทโดนะฮะจะมีบางอย่างห้อยอยู่เนาะซึ่งมือขวาของโทโดนะฮะหลังจากที่เขานะฮะได้มีการปาดไปนะฮะปรากฏว่าในตอนที่เขานะฮะกำลังชักกลับนะฮะทางฝั่งของมือขวานะฮะที่ตัดมือซ้ายไปนะฮะมันก็ดันไปปาดกับทางฝั่งของสร้อยคอโทโดหลังจากนั้นผมก็ตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะตัวของไมโตะนะฮะได้พุ่งมานะฮะณตอนนี้นี่คือใกล้ชิดกับโทโดมากๆซึ่งตอนนั้นโทโดของเรานะฮะทำหน้าตาแบบหน้าเสียไปเลยนะฮะและทางฝั่งไมโตะนะฮะจึงได้พูดได้ว่าเฮ้ ฉันพัฒนามันเพื่อแกเลยนะ และไมโตะนะฮะจึงได้กำหมัดนะครับผมก่อนที่เขานะฮะจะซัดเข้าไปนะฮะที่ช่วงท้องนะครับผมของโทโด และตัวเขานะฮะจึงได้คิดในใจว่าหลังจากที่เขานะฮะได้มีการขยายอาณาเขตไปนะฮะปรากฏว่าใครก็ตามนะฮะที่อยู่ในอาณาเขตของเขานะฮะจะถูกระงับพลังนะฮะไปชั่วครู่นั่นเองนะฮะหรือว่ายากต่อการควบคุม ดังนั้นแล้วนะฮะมันคงไม่แปลกอะไรนะฮะที่ทางฝั่งของโทโดเรานะฮะจะเสียท่านั่นเอง และหลังจากนั้นไมโตะของเรานะฮะจึงได้ซัดเข้าไปนะฮะที่ช่วงท้องของโทโดนะฮะด้วยประกายแสงสีดำหลังจากนั้นนะฮะตัวของโทโดนะฮะจึงได้ปลิวมานะฮะอย่างรุนแรงเลย ตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะไมโตะของเรานะฮะได้ยิ้มออกมานะฮะแล้วเขาก็ได้คิดว่าเจ้าหมอนี่มันล้อเล่นหรือยังไงกันวะ เจ้ากอริลลาตัวนี้เขานะ่ะเพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่ท้องของเขา นั่นก็เพื่อรวบรวมพลังคำสาปไปที่ท้องของเขาในการรับการโจมตีแบบเบาที่สุด ตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของโทโด ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนะฮะจะสามารถรวบรวมพลังคำสาปนะฮะก่อนที่ทางฝั่งของไมโตะนะฮะจะซัดมาได้เนี่ย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขานะฮะจะไม่บาดเจ็บเลย เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะร่างกายของโทโดนะฮะมีเลือดนะฮะช่วงบริเวณท้องของเขานะฮะเยอะมากๆนะฮะและที่ปากของเขานะฮะก็มีเลือดออกมานะฮะมหาศาล ซึ่งตอนนั้นนะฮะไมโตะของเรานะฮะก็เห็นว่านี่นะฮะมันเป็นโอกาสดีแล้วนะฮะตัวเขานะฮะจึงได้กะพุ่งไปนะฮะในการโจมตี ซึ่งตอนนี้นะฮะตัวของยูจิเองนะฮะได้อยู่ข้างหลังทางฝั่งของไมโตะ ดังนั้นแล้วนะฮะทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะจึงได้กะมุ่งหน้านะฮะไปซัดทางฝั่งของโทโด และตัวของไมโตะนะฮะก็ได้คิดว่าตอนนี้นะฮะเทคนิคของเขานะผมสามารถใช้ได้อีกครั้งแล้ว เนื่องจากว่านะตอนนี้นะฮะไอ้กอริลลาตัวนี้นะฮะไม่สามารถตบมือของมันได้ ดังนั้นแล้วนะตอนนี้นะฮะคือเวลานะฮะที่ควรปิดเกมกับทางฝั่งของโทโดนะให้เร็วที่สุดนะฮะด้วยการดัดแปลงร่างกายนะฮะของโทโดนะฮะด้วยมือซ้ายของเขานั่นเอง และถ้าเกิดใครจำได้นะฮะตอนที่ผมบอกว่ามือซ้ายของโทโดนะฮะได้ไปปาดนะฮะที่สร้อยคอเขา ปรากฏว่านะฮะนะตอนนี้นะฮะสร้อยคอของโทโดนะฮะได้ขาดนะผมและแล้วนะฮะก็ได้มีของบางอย่างนะฮะที่เขานะฮะได้ห้อยไว้ที่สร้อยคอเนี่ยกำลังตกลงมา และแล้วนะฮะทางฝั่งของสิ่งของนั้นนะฮะจึงได้เปิดออกนะฮะซึ่งนั่นนะฮะมันก็คือรูปของยูจินะฮะและหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะซึ่งผมคาดว่าเธอคนนี้นะฮะน่าจะเป็นสเปคของโทโดนั่นเอง ผมต้องขอเบรกแป๊บหนึ่งนะฮะคือผมงงเว้ยโทโดอ่ะมันจะห้อยรูปแบบสาวในสเปคมันอะไม่แปลกแต่คือมึงจะห้อยรูปผู้ชายเพื่อมึงห้อยรูปพระเอกเพื่ออะไรวะไอ้กอริลล่าคือเข้าใจนะฮะว่าแบบโอ้โหน้องรักเพื่อนรักอะไรอย่างนี้นะแต่คืออันนี้มึงก็แบบมันแบบยังไงอะคือแบบมันพูดไม่ถูกอะคือเพื่อนรักก็จริงนะฮะแต่คือไม่มีใครอีท่าไหนหรอกนะที่แบบว่านำรูปของเพื่อนรักนะฮะมาอัดกรอบรูปนะฮะแล้วก็แขวนไว้ที่คอหลังจากนั้นนะฮะก็ตัดเข้ามานะฮะที่มังงะกันดีกว่านะฮะทางฝั่งไมโตะนะฮะจึงได้มีการมองไปนะฮะที่พื้นและเขานะฮะจึงได้เห็นรูปของยูจิเนี่ยผมกับสาวคนหนึ่งเนี่ยผมที่ทางฝั่งของโทโดนะฮะได้ห้อยไว้ซึ่งณตอนนั้นนะฮะเหมือนว่าทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะจะค่อนข้างวอกแวกไปนิดนึงนะฮะและแล้วโทโดนะฮะจึงได้นำมือซ้ายของเขานะฮะที่เหลืออยู่เนี่ยผมมือเดียวนะฮะตบเข้าไปเนี่ยผมที่ทางฝั่งของอีกมือหนึ่งนะฮะของทางฝั่งไมโตะเอ้ยมันผมจะพูดผิดนะฮะจริงๆแล้วนะฮะมือที่โทโดตัดไปนะฮะมันคือมือซ้ายส่วนมือที่โทโดเหลืออยู่นะฮะมันคือมือขวาไม่เป็นไรนะผมเอาเป็นว่าเข้าใจทีหลังได้แล้วกัน หลังจากที่ทางฝั่งของโทโดนะฮะได้มีการตบมือไปนะผมกับไมโตะซึ่งนี่นะฮะมันก็คือการใช้ความสามารถของโทโดนะฮะในการสลับร่างนั่นเองถึงแม้ว่าเขานะฮะจะไม่ได้ไปตบนะครับผมกับมือตัวเองเขานะฮะก็สามารถใช้ได้และแล้วเนี่ยผมตัวของยูจินะฮะจึงได้มีการสลับกันไปนะผมกับโทโดนั่นเองและแล้วยูจิของเรานะฮะจึงได้มีการง้างหมัดรอแล้วนะฮะอัดเข้าไปนะฮะที่ใบหน้าของไมโตะนะฮะอย่างรุนแรงนะฮะด้วย Black Flash และแล้วนะตอนนี้นะฮะภาพนะฮะก็ได้ตัดมานั่นเองนะที่ทางฝั่งของโทโดตัวของโทโดนะฮะได้กำลังนอนอยู่ซึ่งเขานะฮะกำลังมองมือของเขานะฮะที่เหลืออยู่นะผมเพียงมือเดียวซึ่งนั่นก็คือมือขวานั่นเองนะผมตอนนี้นะฮะมือขวาเขานะฮะเริ่มมีอาการนะฮะพองๆไปหมดแล้วและตัวเขานะฮะจึงได้คิดในใจว่าเขาเนี่ยผมสามารถสัมผัสทางฝั่งของไมโตะได้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นนั่นนะฮะก็ปาฏิหาริย์แล้วดังนั้นแล้วนะตอนนี้นะฮะตัวเขานะฮะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วและหลังจากนั้นนะผมภาพนะก็ได้ตัดมาที่ทางฝั่งของยูจิยูจิของเรานะฮะได้มีการมองไปนะฮะที่ทางฝั่งของโทโดและเขานะฮะก็ได้คิดว่าที่เหลือนะฉันจัดการเองโทโดและก็ขอบใจมากนะตัดมานะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะตัวของไมโตะนะฮะเขานะฮะได้มีการคายวิญญาณออกมาอีกแล้วนะฮะและเขานะฮะจึงได้มีการนำพวกวิญญาณพวกนั้นนะฮะมาคลุกคลีกันนะผมกลายเป็นวิญญาณคลุกคลีและเขานะฮะจึงได้มีการปั้นนะฮะ Polymorphic Soul Isomer นะฮะหรือว่าก้อนวิญญาณนะฮะที่ได้มาคลุกคลีกันนะฮะและได้มีการต่อสู้กับโทโดไปนั่นแหละและแล้วนะฮะทางฝั่งของ Polymorphic เนี่ยผมจึงได้เข้ามาโจมตีทางฝั่งของยูจิแต่ยูจิของเรานะฮะก็สามารถรับการโจมตีนะฮะและสวนกลับได้หลังจากนั้นผมภาพนะก็ได้ตัดมาที่ทางฝั่งของไมโตะตัวของไมโตะนะฮะได้คิดว่าไอเวรเนี่ยได้ไปโดนท่าประกายแสงสีดำซะได้ตะกี้ไอ้เจ้ากอริลลานั่นบาดเจ็บสาหัสแล้วยังวางแผนไปจนถึงนาทีสุดท้ายจริงๆสินะแต่ว่าตอนนี้นะตัวฉันน่ะได้ค้นพบแล้วถึงแก่นแท้ที่แท้จริงของวิญญาณของฉันและรูปร่างที่แท้จริงและในระหว่างที่ทางฝั่งของพระเอกเรานะฮะกำลังมีการต่อสู้นะผมกับ Polymorphic อยู่นะผมทางฝั่งของพระเอกเรานะฮะจึงได้เหลือบไปมองนะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะใช่แล้วครับผมทางฝั่งของพระเอกเรานะฮะถึงกับตกใจไปเลยนั่นเองและนี่นะฮะมันก็คือการที่ทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะได้มีการดัดแปลงนะฮะหรือว่าบิดเนี่ยผมรูปร่างของวิญญาณนะฮะและกายหยาบของเขาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะฮะตัวเขานะฮะได้บอกว่าเขานะฮะได้ค้นพบนะฮะถึงแก่นแท้ที่แท้จริงนะฮะของวิญญาณของเขาและเขานะฮะจึงได้ค้นพบนะผมถึงร่างที่แท้จริงด้วยซึ่งนี่นะฮะมันก็คือร่างที่แท้จริงนะฮะของไมโตะนั่นเองซึ่งชื่อร่างนี้นะฮะมีชื่อร่างภาษาอังกฤษว่า Instant Spirit Body of Distorted Killing หรือแปลเป็นไทยว่าร่างวิญญาณแห่งการฆ่าที่บิดเบี้ยวและหลังจากที่ทางฝั่งของไมโตะเรานะฮะได้รอข้าวมาตัวเขานะก็ได้พูดออกมาว่านี่นายนะอวยพรวันเกิดให้ฉันหน่อยสิอิตาโทริยูจิแล้วก็จบมาเองนะผมกับมังงะเรื่องจูจูสึไคเซ็นนะฮะหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองนะผมในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่ามันดุมันเดือดมากๆนะผมกับการต่อสู้เนี่ยผมกับทางฝั่งของไมโตะไอ้ไมโตะนี่นะฮะคือถึกทนนานเหมือนกันเนี่ยผมนึกว่าสี่ทนได้เอาจริงแล้วถ้าเกิดมันเจอโกโจนะฮะแป๊บเดียวนะฮะมันร่วงแน่นอนแต่นี่คือแบบว่ามันคือแบบมันไม่ได้เจอคนเก่งไงนะฮะมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าโอ้โหโชว์เรื้อนนะฮะไม่ตายสักทีคือตอนนี้โทโดของเราเนี่ยผมเจอพลังแห่งการกางอาณาเขตไปนะถึงกับเวอร์ไปเลยนะฮะและที่พีคไปกว่านั้นนั่นก็คือสร้อยของโทโดนะฮะมึงจะเก็บรูปของยูจิไปเพื่อ กูไม่เข้าใจ และที่แปลกไปยิ่งกว่านั้นนะฮะทำไมทางฝั่งของซุคุนะนะฮะถึงไม่ออกไปนะฮะในการโจมตีทางฝั่งของไมโตะหรือว่ามันเพิ่งออกมานะฮะจนมันนะฮะสะใจไปแล้ว ซึ่งนี่นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ และถ้าเกิดถามผมนะฮะว่ามันเกี่ยวกับเงื่อนไขหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วนะฮะผมคิดว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขของพระเอกเรานะฮะได้มีการทำก่อนไปนะฮะตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว และถึงแม้ว่าพระเอกเรานะฮะจะมีการทำสัญญาไปแล้วนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วนะฮะไมโตะของเรานะฮะก็ยังถูกซุคุนะนะฮะโจมตีอยู่เลยนะฮะหลังจากที่เขานะฮะได้กางอาณาเขตนะฮะใส่ยูจิซึ่งนี่นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วนะฮะการมีซุคุนะของยูจินะฮะมันค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราดูนะฮะเราจะเห็นว่าทางฝั่งของไมโตะนะครับเขานะฮะได้กางอาณาเขตนะผมเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นและถ้าเกิดเขานะฮะกางไปมากกว่านี้นะฮะหมายถึงว่าไม่มีซุคุนะหรืออะไรทำนองนี้นะฮะบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งของยูจินะฮะและโทโดนี่คือมึงสองคนนะฮะแพ้ทางฝั่งของไมโตะนะฮะไปตั้งนานแล้ว และการตัดสินใจของโทโดนะฮะที่เขาเนี่ยผมค่อนข้างจะเด็ดขาดมากๆนะฮะนั่นก็คือเขาเนี่ยผมได้ตัดสินใจเนี่ยผมในการเหมือนกับสับมือของเขานะฮะทิ้งไปเลยนะฮะข้างหนึ่งนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นนะฮะทางฝั่งของไมโตะนะฮะได้มีการชมทางฝั่งของโทโดอีกด้วยว่าเขานะฮะได้แข็งแกร่งนะฮะและเขานะฮะผมสามารถรวบรวมพลังทางฝั่งของคำสาปนะฮะมาป้องกันได้ ส่วนตัวแล้วนะฮะผมคิดว่าโทโดนะฮะค่อนข้างเก่งนะฮะแต่ว่าไมโตะนะฮะมันขี้โกงไปหน่อย คนที่จะจัดการได้จริงนะฮะมีแต่คนที่โจมตีวิญญาณของมันนะฮะโดนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้นะฮะเราพบเพียงแค่ยูจินั่นแหละ และสุดท้ายเลยนะฮะนั่นก็คือทางฝั่งของโทโดเรานะฮะจะตายหรือไม่ ส่วนตัวแล้วนะฮะผมคิดว่าไม่น่าตายแน่นอนนะฮะถึงแม้ว่าเขานะฮะจะมีการเสียมือไปข้างหนึ่งนะฮะและมืออีกข้างของเขานะฮะเหมือนกับว่านะฮะจะยังไม่ถูกทางฝั่งของวิญญาณนะฮะที่ทางฝั่งของไมโตะนะฮะสัมผัสก็จริง แต่ผมคิดว่ายังไงนะฮะก็ไม่ตายแน่นอน แต่ว่าทางฝั่งของโทโดนะฮะอาจจะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้วนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะฮะเราก็ต้องรอลุ้นนะฮะว่าเขตเกียวโตนะฮะจะมาเสริมตอนไหนนะฮะเนื่องจากว่าตอนที่แล้วนะฮะยังนั่งรถไฟกันอยู่เลยเนาะก็คงต้องรอไปประมาณอีกสัก สองสาม ตอนได้นะฮะซึ่งคลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาท่านไปก่อนละกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะผมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ